ฮัลโหล หวัดดีเปื้อนๆ บ่ได้อู้บ่ได้จ๋ากั๋นเมิน วันนี้ก็เลยจะมาอู้มาจ๋ากับเปื้อนๆ มาเล่านิทานหื้อเปื้อนๆ ฟัง เป๋นแนวคิด เป๋นวิธีก๋านคิดเนาะ เป๋นนิทานนะ ลองฟังดูเนาะ นานมาแล้ว มีอาณาจักรแห่งนึ่ง มีขุนนางคนนึ่ง ได้รับก๋านโปรดปรานจากพระราชามาก <coughs> เพราะขุนนางคนเนี้ยมีแนวคิดและวิธีคิดตี้บ่เหมือนใผ พระราชาก็เลยโปรดปราน ขุนนางคนนี้จะมีแต่วิธีคิดบวกอยู่ตลอดเวลา และสามารถแก้ปัญหาหื้อพระราชาได้เกือบทุกเรื่อง ผ่านไปด้วยดีอะ ปัญหาตี้พระราชามี ส่วนมากขุนนางคนนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาหื้อผ่านไปได้ด้วยดี พระราชาคนเนี้ยชอบออกป่าล่าสัตว์ และทีนี้มีอยู่วันนึ่ง พระราชาออกไปล่าสัตว์ ระหว่างออกล่าสัตว์นั่นน่ะ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับพระราชา เยียะหื้อได้รับบาดเจ็บ ข้อนิ้ว นิ้วมือข้อนึ่งอะ ได้รับบาดเจ็บ จ๋นปอโดนตัดหายออกไปนึ่งข้อ นึ่งนิ้วนึ่งข้อเนาะ ทีนี้พระราชาก็เลยฮ้องขุนนางคนนั้นมาถามว่า เมื่อเกิดเหตุก๋ารณ์จะอี้ขึ้นกับเฮาเนี่ย เจ้ามีความคิดว่าจาใด ขุนนางก็บอกพระราชาว่า ก็ดีนะพะยะค่ะ อี้หรอ ตี้เกิดเหตุก๋ารณ์อย่างนี้ อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเนาะ พอพระราชาได้ฟังขุนนางคนนี้อู้ขึ้นมาว่า อะหยังอะ นิ้วมือหายไปข้อนึ่งเนี่ย ยังมาว่าก็ดีนะพะยะค่ะแหม พระราชาก็เลยกริ้วมาก เกลียดหื้อขุนนางคนนี้ขนาด ฉันข้อมือขาดยังมาว่าดีดีดีอยู่นี่ ก็เลยสั่งลงโทษ หื้อจับไปขังคุก ขุนนางก็เลยโดนสั่งขังคุก พอเหตุก๋ารณ์ผ่านไปเมินๆ ละ นิ้วมือของพระราชาก็หายเป๋นปกติ พระราชาก็เลยออกไปล่าสัตว์แหม แต่ทีนี้ออกไปล่าสัตว์เที่ยวนี้เนี่ย พระราชาโจคบ่ดี ไปเจอพวกคนป่าตี้ในป่าเนี่ย ห้อมล้อมแล้วก็จับพวกของพระราชาไป ทีนี้ระหว่างตี้จับไปเนี่ย พวกคนป่าก็เลยว่าจะเอาพวกเนี่ยไปบูชายัญ พวกคนป่าก็เลยเลือกหมู่ตี้เขาจับมาได้เนี่ยขึ้นมาคนนึ่ง เพื่อจะจับไปบูชายัญหื้อเทพเจ้า เขาก็เลยดูแล้วเขาก็เห็นพระราชาเขาก็เลยว่า เอาคนเนี้ย จับคนเนี้ยเอาไปบูชายัญ พระราชาก็เลยโดนจับขึ้นไปเพื่อจะเอาไปบูชายัญ ระหว่างที่เขาเอาขึ้นไปแท่นบูชา เขาก็เลยออกเข้าไปตรวจ พระราชาว่าเออเป็นได้เป็นได้เนาะรูปลักษณ์อย่างนี้อย่างนี้ยังไง ก็ไปเจอใส่ ข้อมือ ที่มันขาดมันด้วนของพระราชา เออเนี่ย คนคนเนี่ยข้อมือด้วน ซึ่งมันบ่สมบูรณ์ พวกคนป่าเนี่ยเขาถือว่า ถ้าจะเอาของอย่างถวายเทพเจ้าอ่ะ ถ้าของสิ่งนั้นบ่สมบูรณ์เนี่ย <coughs> สุมาเถอะนะเทพเจ้าจะโกรธ เขาก็เลยต้องยกเลิก เอาพระราชาลงมา บ่เอาพระราชาบูชายัญแล้วไปเลือก คนใหม่ขึ้นมา ก็เลยไปได้ขุนนางคนหนึ่งซึ่งติดตามพระราชาออกไป ล่าสัตว์ เอาขุนนางคนนั้นขึ้นไปบูชายัญทัน และในช่วงของชุลมุนเกิดความชุลมุนเกิดขึ้นอย่างเนี้ยพระราชาเลยแอบหนีออกมา แอบหนีออกมาแล้วก็กลับ ไปในวัง ช่วงกลับไปในวังเนี่ย ก็เลยคิดใจได้ว่า เออ ขุนนางเคยตายไว้ว่าเอ้ยเคยบอกว่า นิ้วมือขาดไปข้อหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโชคดีหนาอะก็เลยคิดใจได้ว่าเอ้ยเคยสั่งขัง ขุนนางคนหนึ่ง ก็เลยเข้าใจ บอกให้เขาทหารเนี่ยไปเอาขุนนางคนนั้นอภัยโทษให้ขุนนางคนนั้นอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฮ้องมาเข้าเฝ้า แล้วก็ขอโทษ พระราชาก็เลยขอโทษขุนนางคนนั้นว่า ข้าขอโทษเจ้าด้วยนะ ที่ข้าได้สั่งลงโทษเจ้าไป ตอนที่ ข้าปรึกษาปัญหาเจ้าเกี่ยวกับข้อมือของข้า ขุนนางคนนั้นก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรพะยะค่ะ ข้าพเจ้าไม่โกรธพระองค์นี่หรอ ว่าอีเนาะข้าพเจ้าไม่โกรธพระองค์พระราชาว่าอ้าวทำไมถึงไม่โกรธเราล่ะเนี่ย ขุนนางคนนั้นเลยบอกว่า พระองค์ลองคิดดูสิพะยะค่ะ ถ้าข้าพเจ้าไม่โดนพระองค์สั่ง ขังและต้องอยู่ในเรือนจำ พระองค์ลองคิดดูว่าคนที่จะติดตามพระองค์ ออกไปล่าป่าเอ้ยสมมติออกไปล่าสัตว์ ครั้งนั้นจะเป็นใคร ถ้าไม่ใช่ข้าพเจ้า นะเห็นก็ จากเหตุการณ์ต่างๆที่เล่ามาเนี่ย คนเฮามันอยู่ที่แนวคิด เหตุก๋ารณ์อะหยังก็จ้างตี้มันเกิดขึ้นกับเฮาเนี่ย หื้อเฮาพยายามหา คือคิดบวกอะ หาแง่ดีของมันไว้ ตี้มันเกิดไอ้นั่นเกิดนี่หยังขึ้นกับเฮาเนี่ย หื้อเฮาพยายามหาแง่ดีของมันไว้เน่อเพื่อนๆ เน่อ แล้วเฮาสามารถผ่านเหตุก๋ารณ์แต่ละอย่างตี้เฮากึ๊ดว่า เออ มันบ่ดีไปได้ แต่พอเฮาผ่านมันไปได้ปุ๊บเนี่ย เฮาจะเกิดความ เออ ตี้แล้วมามันก็เยียะหื้อเฮาฮู้เนาะ มันเหมือนเป๋นประสบก๋ารณ์ชนิดนึ่ง ซึ่งสอนหื้อชีวิตเฮาเนาะ เพราะฉะนั้นอยู่ตี้แนวคิดเน่อเพื่อนๆ เน่อ อยู่ตี้แนวคิด ทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอ อี้เด้อ ค่อยว่ากั๋นเนาะ หื้อกึ๊ดดีไว้ คิดบวก คิดบวก คิดบวกเน่อ คิดบวกเท่านั้น โอเคนะ ไว้ก็อู้มาจ๋ากั๋นใหม่ เต้าอี้ก่อนเด้อ